หน้าเวทีด้วยกัน สิบอมีภัยดอกเด้ออายจ๋า สิเฝ้าระวังให้อายคืนลา กลับคืนมาหา สาวนา ยังคอย
ฝนตกแล้ว
ยัง มานี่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 
อันไหนมันเป็นไอ้ที่เป็นแอคทูอ่ะ อ๋อสองอันนั้นนะถ้ามันเยอะแล้วพี่จะได้ลด เดี๋ยวมันเยอะเกินแล้วมันไปโหนอยู่ตรงนั้นไง ของใครลูก อันนี้คือไม้นี้นะ นั่งร้องเพลง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บรรยากาศของงานเลี้ยงคล้ายวันเกิด ในวันนี้นะคะถือว่าได้มาพบปะสังสรรค์กันนะจ๊ะ หลังจากที่เราห่างหายกันเป็นเวลานาน กินข้าวแล้วยังกำลังเหตุยังน้อย คิดโอดไล่ลายหัวใจให้โทรมาถาม นับตั้งได้ห่างมาไกล ช่วยหางานทำซื้อบัตรเติมเงินประจำ มือถือโทรตามถามใจ
พี่เล็กพี่เล็ก
สาวบนแก
กล้องมันจะเดินตามพี่เล็กคนเดียว
สาวบนรอรักอ่ะ แล้วก็ทำท่าเหมือนเขาร้องไม่ได้ ไม่ช่วย
เสียงทวงสัญญาเพียงแววมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูล หากบ่จริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่น
ระยองเมื่อไหร่
น้ำใจช่างเปลี่ยนเพียนหมุนบ่เหมือนสัญญาเมื่อคราวก่อนนั้น
แล้วเราทำไงอ่ะ
สัญญาฝั่งมูลฤดูดอกคูณบานเหลืองตะการ สายทานแม่มูลไหลหลังดังทานสวรรค์
ดูคนลำแล้วก่อนเนี่ยดูคนลำด้วยก่อนสวยขนาดไหน
ลอยล่องเรือสุขเหลือสัญญาหักมัน บ่นึกว่าจะแปรผันสิ้นแล้วสวรรค์แห่งลำน้ำมู
เดินได้เดินได้กล้องตามเอง
ล
กล้องตามเอง
หมุนได้ด้วยเหรอ หักบ่จริงพอทิ้งลืมง่ายน้ำมูลใส น้ำใจ ฮักคุณ นี่ละหนอใจพ่อคุณ
จับอันนี้อยู่จับอันนี้อยู่อยู่ใกล้เขา
เที่ยงเวียนหมุน
อยู่ใกล้เขา
ลวงหลอกสาว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแววดังสะกิดเตือนใจ ร่างใจที่คงจำได้ฝั่งมูลหน้าหนาวสาวสู้ทน รอฝนรอคอยข่าว
รอใคร
ฝนลาเริ่มแล้วละหนาวพี่คงลืมสาวอุบลแล้วน้อ
คอยข่าวอะไรเนี่ย แต่ถามว่า
ง
รอข่าวอะไร
ต้องตาม
รุ่นนี้ยังรอข่าว
รอเมื่อไหร่
รอเมื่อไหร่เขาจะมาใช่ไหม
รถด่วนขบวนสุดท้าย
อ๋อ รออยู่ อันนี้ดังอันนี้ไมค์พี่ใช่ไหมโอเค ชูเช็คทูเช็คทูเช็คทู เฮ้เฮ้
เตือนใจ ล้างใจ
อะไรร้องเพลงเหือแตก
พี่คงจำได้ฝั่งมูลหน้าหนาว
ร้องเพลงหาแล้วเหือแตก
สาวสู้ทน รับฝนรอคอยข่าวฝนลาเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาวอุบลแล้วน้อง
ลืมสาวอุบลและหนอ หน้าตาอย่างนี้ก็น่าจะให้ลืมหรอก หน้าตาไปเลยป๋า
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสวดสวดสวด
ขึ้น สดวันนี้อากาศดีจังเลยฝนไม่ตกนะ
ที่ลงเม็ดมาหน่อยแล้ว
ลงเหรอ ว้าว ไป เฮ้ เอ้ เอ๊ะ ตามต้องไงเหรอใครอายต้องไงเหรอใครอายต้องไงเหรอใครอายเต่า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  เต่าไง เต่าไง เต่าไงเต่าเต่าเต่าไงหายไปใส่พี่ดีละเด้อ ไปสิเลยจะได้เราเบอร์เต่าอำเภอเดียวกันนั่นทำใจน้องกบ ก่อนต้องเอาเคียงคู่พี่หลบ ก่อนต้องเอาเคียงคู่พี่หลบพนมมือกราบกบ ก็ชอบที่เต่างอย สาวต้องไงละคอยไอ้ต้องไงละคอยไอ้ต้องไงละคอยไอ้เต่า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  เต่าไง เต่าไง เต่าไงเต่า ไม่มีเสื่อมคลายมาลายพอถอย ชายคนเดียวเที่ยวคิดทอดจนใจหัวใจสวอยเมื่อยงอยลอยลม จากไปโกนเมืองนองหานลม จากไปโกนเมืองนองหานลมปล่อยน้องรักทอง คืนคำน้ำตาย้อย ส่งหัวใจงามจากเขาผู้พานเป็นปาฏิหาริย์มาเป็นนางไง องค์เมืองดีนี่ตำนานบางไฟช่วยดลใจให้คิดทอดคนคอย สาวต้องอ้อยต้อยตั้มอายบอกจำสัญญาวางปล่อย ฝากหวังพังลงลมลอย แต่ฝากหวังพังลงลมลอยว่าจะไว้อ่อยใจ ไอ้อ้ายคืนมานะ สาวต้องไงล่ะคอยไอ้ต้องไงล่ะคอยไอ้ต้อง เต่าไง เต่าไง เต่าไงเต่าเต่า ไม่มีเสื่อมคลายมาไล่พอถอย สาธุเด้อพญาเต่างอยลูกกระดอค่อยๆตามใจไล่ตรง มามือนี้ลูกได้มาขอโชคมามือนี้ลูกได้มาขอโชคว่าละน้อยช่วยเบิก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  ใจอ้ายขึ้นเต่างอย เอ๊ะ พวกสาวเต่างามเต้นแรงๆหน่อยเร็ว เอ๊ะสวัสดีพี่ ไม่ได้ไม่ได้น้องๆต้องให้ละคอยไอ้เต่าเต่าเต่า เต่าเลย เต่าเลย เต่าเลยเต่าเต่าเต่าไม่มีเสื่อมค่าไอ้มาลายพระไทย สาธุเด้อพญาเต่างอยช่วงทองค่อยๆตั้งค่อยย่อยไล่ นี่ลูกได้มาขอโชค มามือนี้ลูกได้มาขอโชคว่าเต่างอยช่วยเบิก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  เสียขึ้นเต่างอย เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เอ๊ะฮัชชา อะไรกูจะใส่ชุดราตรีได้เนี่ย เพื่อนน้องโชคดีเขาว่าบ้านพี่โชคดีเหมือนกัน ข่าวว่าได้รางวัลและเรื่องความขยันทั้งหมู่บ้านใช่ไหมอ้าว
ติดการชวนร่วมบ้านฉันน่าจะเอาหรือไม่
อ้าว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อ้าวโอ้ไว้ก่อน
ไว้ก่อนแล้วกันโหรอวันมันโหวันโชคดี
อ้าว
โหกันแรงๆเมื่อถึงวันแต่ง
แล้วค่อยมาโหอีกที เออละเลยเออละเลยเออเลย
ไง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 
ไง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  ละใช่ป่ะเพลงนี้ป่ะ เฮ้ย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  เรื่องความขยันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม หมู่บ้านติดกันชวนลงบ้านกันละจะเอาหรือไม่ กะวันมันวันไหน จะเช่าเครื่องไฟมาโหรับทันทีอ้าว
โหไว้ก่อนละกันโหรอวันมันโหวันโชคดี
อ้าว
โหให้กันแรงๆเมื่อถึงวันแต่งแล้วค่อยมาโหอีกที
เออ เล็กเออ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 เล็กโอเล็กโอเล็กเล็กฮิโฮเล็กเล็กฮิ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 เออ เฮ้ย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  เปิดแอร์หน่อยได้ไหมแอร์ ช่วยกันไหนๆกันแล้วไหนๆแล้ว ไหนๆก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วไปกันให้รอด อื้อชา เอ้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลมพัดตึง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 คำพูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำคำที่ไพ่เอ่ยว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟน ยกมือขึ้นบายบายตอนที่อายจะกลับขอนแก่น ยังคิดเห็นแต่หน้าแฟนหนุ่มขอนแก่นภาวะผวัง
ลมพัดต้อง ไปต้องตะน้องไว้สัน
ตายไปเรื่อยๆคิดถึงคำมั่น
ว่า
ว่าไอ้นั้นจะ
ย้อนคืนหลัง
อ้าวดึกดื่น
ตื่นภาวะ
ตื่น เอาไป
หัวใจ
อาประทัง หนาวใจละน้องพ่อประทังแต่หนาวฟ้าบังมันฟังหัวใจ